<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วยนะครับ อยู่กับผม Tx Class ในเกม ROV นั่นเอง ก็วันนี้ช่องเราอาจจะมาแปลกหน่อยแต่เราจะมาอยู่กันในช่วงใหม่นั่นเองช่วง 3 เหตุการณ์ที่ผู้เล่นน่าจะเคยเจอกันไม่ก็น่าจะเคยเป็นกันนะทุกคน งั้นเราก็มาเข้าสู่เหตุการณ์แรกกันเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนน่าจะเคยเป็นหรือน่าจะเคยเจอนะฮะก็คือเหตุการณ์ที่ทุกคนนั้นเข้าไปตายโง่ๆนะฮะแต่ขอบอกไว้เลยนะสิ่งที่ผมจะเห็นต่อจากนี้เป็นการที่ผมมานั่งไต่แรงช่วงต้นซีซั่นครับแล้วผมก็เอาฮากับเพื่อนๆเฉยๆเพราะงั้นก็ถ้าอย่าด่ากันเลยนะขอร้องล่ะไม่อยากโดนดราม่านะฟอเรนฟอเรนนะ
ได้นะเนี่ย
ยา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 ไอ้เหี้ยไม่โดนฟอเรน
ตาย
โอ้ยเหี้ยเอาดิมาดิฟอเรนมาดิคิดว่ากลัวเหรอมาดิมาดิกูไม่ได้กลัวหรอกเนี่ย
เอ๊ะบูมัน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 มันไม่มีอันติแล้วไม่มีอันติแล้วลิง
ไม่ มากูโดนทุบกูกลัวกูโดนทุบ ช่างแม่งแล้ว
อะไรมึง
ช่างแม่งแล้วไม่สนก็เฮียแล้ว กูจะแตกแล้วแตก
ไปเช็คพุ่มซ้ายดีป่ะ
โอ้โหมามันมาแล้วมาแล้ว กูโดนสวนด้วยเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วล็อกหัวพ่อมึงเหรอ
อยู่ในพุ่มลิงอยู่ในพุ่มหลังนี้หลังนี้
เปิด ยกด้วยยกด้วยเป็นไงล่ะลัดคิวด้วยลัดคิวด้วย แน่นอนกูมั่นใจด้วย โอ้ยโดนป้อมตี กูเมื่อกี้เสียงอะไรอะเสียงร้องใครอะ
โอ้ยตายกูตายแน่ๆเลย
สวยสวยกูได้ป้อมกูได้สวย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 
เฮ้ยมึงเล่นอะไร เออสวย จวดต่วนจวด
สวยสวยมากสวยมากสวยสวยสวยทำดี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 พวกมึงอะ ทำดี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  ทำดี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 กูไปแล้วขอโทษ ปล่อยผมไปเถอะผมแค่เด็กตาดำๆ แค่เด็กตาดำๆหล่อๆ
เงินก็น้อยเถอะ
อ๋อโดนป้อมตี จะตาย
แจกต้องตีตาย
อยู่ในป่าอารมณ์กระเดิงเดินหาใครไม่รู้
ตีดิตีดิมึงต้องล่อเว้ยมึงต้องล่อจับเว้ย
ไม่ตี ได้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 เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยโอ้ยโดนเสือ
มึงต้อง
มันล่อไป
ล่อมาจับเว้ย
มันล่อไปหาเพื่อนมึงเชื่อกูมันล่อไปหาเพื่อนเชื่อกูเดี๋ยวกูตายกูก็กลัวเหมือนกัน
ซ้อนอยู่เราซ้อนอยู่
มันเคลียร์คนอ่อนนะ อ้า
ตีสิแบบ
โอ้กูเจ็บอ้า มันโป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 
เป็ดโป
โอ้โหห้องน้ำสะอาดเลยกูบอกเลยอะไรอ่ะ เย็นแล้วรอ
ทำดีทำดีทำดีไปเลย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 
เร็วลาฮีโร่
นั่นแหละไปเลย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 
กดดิเอ้ยกดมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิคิดว่ากลัวเหรอเอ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 อครับพี่ครับพี่ครับพี่ใจเย็น
มาต้นน้ำมาต้นน้ำมาต้นน้ำมา
คืออันนี้กูว่าตายกูไม่เอาได้ไหมเนี่ยเจอเขาด่าไม่รู้ตัวกี่รอบแล้ว
ตายเราไม่ตายต้นน้ำไปเอาหน้ามุดพุ่มซ้ายนี่มุดพุ่มซ้ายนี่
นี่เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ระวังลิงระวังลิง
เห็นไหมกูบอกแล้วอยู่นั่นรอไว้รอไว้
จบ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 
อุ้ยอัน ธรรมดาเหนื่อยเหลือเกิน
โอ้คีไม่เดินเข้าไปวะไอ้เหี้ย
อีโอ๊ย ล่างเข้า
อืม
แค่นั้นแหละ
บอกแล้วอีเหี้ย
แหม อย่าแพ้นี่อีกทีเราชนะเลสระดับนี้
ไม่กูไม่ได้ซีเรียสเว้ยเพราะตอนแรกอะกูมากับมือกูกะเอาฮาอยู่แล้วจริงป่ะนุ <laughs> เราอะคือไม่ว่าจะเป็นแรงหรืออะไรกูเอาฮาอยู่แล้วพอเล่นกันอะ กูไม่ได้จริงจังเลย
ไอ้เหี้ยมันแพนิคอ่ะ
<laughs> เราก็เข้ามาสู่กับเหตุการณ์ที่2นั่นเองครับเหตุการณ์ที่2มีชื่อว่าเอาดีเข้าหน้าครับ <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ
ด้วย มาปิดมาปิดมาปิด
โอ้ยเฮียแม่ง โอ้ยเฮียแม่งหนีกู
แล้วไปตรงนี้ทำไม
ก็มัน
มาได้
เมื่อกี้มันไอ้นี่อ่ะ
ตีด
ตี เฮ้ยโตโร่อ่ะแม่งเอาให้เฮียนี่ก่อนไหมแม่งเอ้ย เอากูดึงไม่โดนด้วยไอ้เฮีย เฮ้ยป้อมกู มันตีมังกรอ่ะสองตัวเลย
ไอ้ขี้เลยไอ้เหี้ยปรับ
อุ้ยเชี่ยไม่ทันโอ้ยไม่น่าทันเสีย flicker เลยเอาวะเอาไอเลนดอร์ก็ได้มาตายสักตัวไอ้เฮียเอ้ย กูเสียป้อมบนแล้วกูไม่ยอมเสียป้อมกลางหรอกนะหนูเอาให้ได้หนูเฮ้ยหนูไอ้เฮีย แม่ง ลิงเฮียอะไรเนี่ย
มันไม่ตายอ่ะ
ไอ้เฮียเอ้ยกูต้องมาตั้งตีป้อม
เล่นต่อไม่ได้
กูตายไหมเนี่ย
ขี้กูเบามากเลย
เฮ้ยเลนดอร์เพื่อนไม่ต้องห่วงฉันจะยอมตายแทนเอง กูตาย ขอไปป้อมบนนะ
แน่ทำไรทำไร
ขอป้อมบนนะขอไปป้อมบนนะมึงไหว
ไอ้เหี้ยเขาไฟกันอยู่
ไม่ หนูอยากได้ป้อม พวกมึ
โอ้ยไม่ถึงอีก
งไหวเชื่อกูพวกมึงไหวกูเชื่อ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  โอ้ยขีดไม่เดินนะโอ้กูขอป้อมบนได้ไหม
มันจะตายแล้ว
โดนด่ายอมกูยอมโดนด่าได้กูยอมโดนด่าได้กูยอมโดนด่าได้ไม่สนได้ไม่สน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 
ไอพีละกลางมันแตกมันไม่
เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยกลางปล่อยกลางได้กูปล่อยกลางได้กูปล่อยได้กูปล่อยได้กูไม่ซีกูไม่ซี
เหี้ยไม่ปากกู
เออไม่ตายบ๊อบไฟยังอยู่ไม่ต้องห่วงกูดูอยู่กูดูอยู่
เฮ้ยมันตีดาร์กมันตีดาร์ก
โอ้ยยากแต่ว่าแม่งอยู่ก็ตั้งไกลไปปล่อยแม่งเหอะกูขอป้อมไอ้นี่แล้วกัน
แม่งเอ้ย เดี๋ยวดักเว้ย
หนีดิเออไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
นี่เรียบร้อย บินโง่ ฮะกูด่าตัวเองกับพี่อ่ะ
<laughs> ขอทำเว็บก่อนได้ไหมอยากได้ทำเว็บ เอาเว็บอะไรดีอะเว็บหมูเว็บไก่ เว็บเนื้ออะไรดี
มังกรแล้วกันเนาะ
มังกรก็ได้มังกรก็ได้เดี๋ยวไปตี Ender Dragon
นี่บ้าไปครับเบอร์
กำลังเล่นอยู่ครับไปดูได้ครับในไลฟ์สด <laughs> แต่ไม่รู้นะ
อะไร
ว่าคลิปนี้ลงไปแล้วไลฟ์สดจะจบไปหรือยัง อุ้ยกูล็อกเอเลนดอร์ได้กูล็อกเอเลนดอร์ได้สวยสวยจัดกูบอกเลยโคตรสวยอ่ะไอ้เหี้ยกูทำทั้งนั้นไอ้สัตว์
เหี้ย มันให้เครดิตคนเดียวเลย มันให้เครดิตตัวเองคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
กูทำทั้งนั้นอ่ะฉากเมื่อกี้
ดูไม่ให้เครดิตตัวเองไอ้เหี้ย นี่เข้าไปทำไมเนี่ย นี่ไง
โอ้เกือบจบป้อมไม่ได้โอ้จบแล้วลิง
ร้อยอ่ะ
จ้าจ้าไงชนะง่ายๆกูบอกแล้ว
ไทย
คลิปเมื่อกี้ เอ้ยคลิปผ่านมาเมื่อกี้เราติดเล่น <laughs> วันนี้เราก็มาเหตุการณ์ที่สุดท้ายนะก็คือเหตุการณ์ที่3ที่มีชื่อว่าเบียวนั่นเอง <laughs> ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันแต่มันไม่เป็นไร ฉันอะนะ จะใช้ท่า ทวงแทง ใช่ป่าวะ
ฮะ ทวงแทง
<laughs> ใช่ทวงแทง
ทวงคืน ท่วงแทงท่วงท่า
ทวงแทง ทวงแทง ด้วยดาบอันยาวของฉัน ชิบหายละ
เฮ้ยมึง
แครี่ 2
ดึงแครี่กูทำไม
สู้ไม่ได้โอ้ไม่นะแต่ไม่เป็นไร อุปสรรคเราจะผ่านไปได้ถ้าเราสู้กับมัน ข้ามาแล้วไม่ต้องห่วงข้าจะทวงความยุติธรรมให้กับเจ้าเอง มันได้พูดบทนี้ปะวะ <laughs> ข้ากำลังไปช้าหน่อยแต่ไปนี่ชิบหายแล้วกูไปถึงไฟก็จบแล้วมั้งเนี่ย
จะตาย สวยต้นน้ำทิ่ม ตายซะมึงไง
ไม่ตายด้วยเฮ้ย มันไม่ตายได้อย่างไรกัน มันเพราะอะไรกัน
ว่าแล้วว่ามึงไม่ไปแน่ๆไอ้เหี้ย
เกือบตายเกือบตายเกือบตายท่านฆ่ามาแล้ว เตรียมตัวเลย กระบวนท่า
เงินลองที่โหลไอ้เหี้ย
<laughs> ท่านแจ็คมาฆ่าไอ้เหี้ย
เอาดิเล่น
เฮ้ย ไปแล้วปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บเป็นไงล่ะไม่ได้คิวเลยเฮ้ยท่านเราเสียพลังแล้วท่าน เราเสียป้อมล่าง
เกมก็ไม่รู้จะเคลียร์ไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงไหวกูมาไอ้เหี้ยโอ้ใจเย็นท่าน
ก็ดูเขาอูด
เมื่อกี้มันไม่ใช่ข้าท่านใจเย็น แต่เราก็ไหวท่านเชื่อข้าเพราะข้าเป็นนักดาบที่มีนามว่าจอมยุทธ พูดทางสาร
เอาเล่น เล่นหน้าโอ้ยเดินผ่านให้โอ้โหเสิร์ฟขนาดนี้แหละ
<laughs> ใจเย็นท่านเรานักดาบต้องใจเย็นๆเราจะไม่ใจร้อนใช่ใช่แล้วท่าน
เหรอ เอาไปเคลียร์ดิเอาไปเคลียร์
ไม่ได้ท่านเราต้องใจเย็นมันคือกระบวนท่าล่อหมาแดก มันลอยท่านไปหาอยู่ท่านลากมา
บวก
เฮียอะไรเฮียเอ้ยควายเอ้ยล่อมาทำเฮียอะไร
คือ
ล่อมาทำเฮียอะไร
รอไว้แล้ว
ไม่เป็นไรท่านข้ารู้ข้ามีจิตสัมผัส ทึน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 
จะถามเฮียอะไร หมดแล้วบน
เอ้ไม่โดนกูโถยโง่ ไม่โดนหรอกมันไง
แต่ป่ากูก็นิ่งไปแล้ว
ชิบหายแล้วท่านเอาไงดี นี่สินะ
ป่ากูนิ่งไปแล้วเนี่ย
คือจุดจบของเกม มันคือจุดจบของเราแล้วใช่ไหมท่านแต่ท่านไม่ต้องห่วงหรอก
ยัง
โอ้ยท่านข้าโดนดูดท่านข้าโดนดูดท่าน ท่านข้าจะตายแล้วข้าโดนไล่ ท่านข้าโดนไล่อ้าตีแม่งคุยพี่กาไม่ข้ามคุย
ไอ้เหี้ย
ท่านยื้อได้ไหมท่านข้าขอแค่นั้นแหละท่าน
ยื้อเหี้ยอะไรมาแตกแล้ว
ท่านแม่งไม่ยื้อเลย นี่
ตัวกูเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เราจะปิดคลิปดีไหมท่าน
ปิดเถอะเหี้ยกูเอาลงหมดอะ
ข้าขอลาแล้วกันนะ ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้เจอพวกท่านถึงมันจะแพ้ก็ตาม ไว้ข้างหน้าขอบคุณท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูด้วย
โอ้ยเบียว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 
เบียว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 เกินเบียวเกิน